สวัสดีค่ะ ช่วงเกือบเที่ยงนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนมะพร้าวนะคะ มาทำอะไรนะคะ ก็มาตัดหญ้านะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ตัดเอาวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จไปเองนะคะ ไม่หักโหมนะคะ มะพร้าวคนอื่นนะคะ เขาจะแบบใบเขาเนี่ยจะสวยนะคะ จะเขียวมันเลย แต่ว่าของเรามันไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือปล่อย ปล่อยตามสภาพเลยนะคะ รด รดน้ำบ้างนะคะ เปิดน้ำบ้างเป็น สองสาม วันครั้งประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ตัดหญ้าได้ไปครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ พอตัดหญ้าออกแล้วมันก็ดูโล่งสวยนะคะ แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเราทำงานในร่มค่ะวันนี้ <laughs> ทำงานในร่ม <laughs> ค่ะ ร่มมะพร้าวนะคะ บรรยากาศก็เย็นนะคะ ลมพัดมาค่ะ แปลงข้างๆของเขาก็จะเป็นแปลงมันสำปะหลังแล้วก็อ้อยนะคะ ส่วนตอนนี้ช่วงนี้แถวนี้ก็รถตัดอ้อยเยอะเลยค่ะ กำลังเร่งทำงานเลยนะคะ โรงงานเปิดแล้วนะคะ รถตัดอ้อยตอนนี้นะคะ เยอะเลยแถวบ้านนะคะ เพราะว่าแถวบ้านนี้จะปลูกอ้อยปลูกมันเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังสวนนะคะของเรานะคะสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวก็ประมาณไร่หนึ่งนะคะ ที่เหลือก็มันมันแปลงนี้มันจะมีสี่ไร่นะคะ แต่ว่าเราจะทำเป็นสวนผสมนะคะสองไร่แล้วก็อีกสองไร่ก็ปลูกมันสำปะหลังนะคะที่เห็นไปด้านหลังนะคะตอนนี้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะมะพร้าวก็ยังไม่แก่นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้บำรุงรักษาได้แค่นี้ก็ก็ดีแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าเราดูแลไม่ อืมเอ่อมันไม่มีเวลาที่จะมาดูแลเขาขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราก็มีงานอย่างอื่นเยอะนะคะ มีชะอมด้วยนะคะที่ปลูกไว้ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะคะ ตรงไหนที่เราตัดหญ้าแล้วมันก็น่าดูใช่ไหมมันร่มรื่นน่าน่าดูค่ะ แล้วยังไงขอตัวไปตัดหญ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ